มาแล้วอันนี้ก็คือเอฟซี
โอ้
คนดีอย่างหลอดแค่ว่าเจอเตอเจอเตอออกมาบวชตั้งหน้าแม่ลุงแม่ป้าออกมาพรมา
นี่อะคนจริงอ่ะเปิ้นว่าคนจริง
ดี แน่นอนสุดยอดอ่ะ ดีบ่จริงก็ต้องพอทีที
พอได้ไหน
พอดีดีเขี้ยวหน้ากับบันเรือ
เอ๊ะ
สงสัยแห้งอย่าโดนลูกกุยเมีย
นี่ ปัจจัย
ปอกับบันเรือซักซีอันนี้เน่ารักนักเลงบอกแม่ของจริงแล้วก็พอเติมไม่ยิงเคี้ยวไปหมดนะแต่ละ
โอ้
เคี้ยวหมดละคน
ย แสดงว่ากินนมหมดอายุ
หายบ้านจากชี
อันนี้มาเต้นกับป้าเป็นแฟนคลับ
อ๋อ
เข้าวัดอย่าไปว่ามันอย่าง ไอ้เป่าเปิ้ลมาม่วนมางาน
เห็นไหมครับไอ้เบาไอ้เบา
เปิ้ลห้องกันว่าอันนี้คือเจ้าทีน
ไอ้เบาเห็นดิ
อยากเช็คอินมันก็มีปัญหา เวลาไอ้เขานั้นยิ้ม บัดใจว่าข้าเจ้าใจยิ้มเวลาไอ้เขายิ้มคือ ยิ้มแล้วแบบโอ้เลยกูตกใจในรอยยิ้ม
เออเนี่ยยิ้มสนี
อันนี้เปิ้ลห้องยิ้มมีสเน่ห์ไอ้ยังมาเท่เที่ยวหน้าก็บ่มี
ครับ เอ๊ะมึงจะไม่เสียปาก
อ๋อเปิ้ลเป็นคนดี
พอมาได้บอกไอ้เบาไอ้เบาชื่อหยัง
เปิ้ลเป็นเอฟซี นั่งซอข้าเจ้า
ไอ้เบาชื่อหยัง
เปิ้ลก็มาม่วนมางานแล้วจะชื่อไอ้ยังมาม่วนงานกับเรา
ชื่อชื่อ ชื่อชื่อ ชื่อหยังเหรอ
โอ้ อันนี้ที่เล่ารุ่นพี่เนี่ย อะไรเนาะไอ้อย่างไรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เออเป็นยังก่อนไอ้ยังเป็นยัง
ฮะ
มึงเป็นยังมาเดียวเนี่ย
อ๋อขี้ห่ามันตั้งอยู่แน่ฮะ
ก็มึงจะเอาหน้าไปยื่นใส่เปิ่นยังอย่างก็ผู้พ่อสภาพยืนก็บอกมันฮะ
ขนาดใจเจอขี้ห่าก็ไม่เอาได้ฮะ
เออ อ่ะสรุปแล้วชื่ออย่างอ่ะ
ไอ้หมู
เออฮะ
ไอ้หมู
ไอ้หมู
แม่ ไอ้หมูครับไอ้หมูกินยี่ห้ออะไรครับ ทำไมยี่ห้ามันถึงรุนแรงถึงขนาดนี้
สภาพ โอ้
อืม
มึงเป็นลำ
ฮะไอ้ชื่ออย่างไอ้ชื่อไอ้หมูไอ้หมู
อ๋อไอ้หมู
ใส่
ชื่อชื่อไอ้หมู
อ๋อ
โอ้เต็มหน้ามึงเลยเนาะ
ยี่ห้อมันอย่างนะ ยี่ห้ารุนแรงเหลือเกิน
ขนาดไม่ได้กินนะยังเมาหมกอี
เบิดออกปิ๊กบ้านด้วยสองขวดเนอะไอ้หมูเนอะ ไม่
โอ้ พอแล้ว เวลาเปิ้นยิ้มอ่ะเจ้านี่ใจละลายเลยแหละ เขี้ยวหน้าไปถึงแถบอ่ะเอาไปหายที่ไหนอ้าขอถามหน่อยเขี้ยวหน้านี่ไอ้เอาไปหายไหน
อ๋อช่วงนั้นช่วงไอ้หมูช่วงนั้นนี่ดังที่สุดห้วยของเรา
ไอ้ยัง
ที่มันอันใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อจตุคาม
เออน่าจะดูคาม
มีอย่างอ่ะ
ฮะ
เป็นไดเกี่ยวอย่างกับจตุคาม
อ๋อก็ใส่เงางั้นวัดอันวาเอียกอ่ะ
เออใส่ห้อยคอเปิ้ลบอกว่า
เออใส่ห้อยคอไว้เออ
ป้องกัน คาม
คำ
แล้วเนี่ยได
ก็นักเลงเนี่ยเป็นสีเป็นชาวลุงไอ้หมูเนี่ยนะ
แล้วเนี่ยได
อ่าตึงบุกตึงแตงตึงตีนะ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บมาเป็นอย่างสักอย่าง
ป้าโทษดีขนาดเลย
อ่าแต่ว่าที่เคี้ยวลมนี่มีหันอย่างหนึ่ง
ไอ้ยังอ่ะ
คือใส่จตุคามห้อยคอแล้วลุ่นนะ
เลิกแล้วยังไง
มึงเกิดพอจตุคามนี่วงเพอะพอมันโลดนะมันฟัดใส่ปาก
สรุปแล้วก็คือ
จตุคามฟาดปากเคี้ยวหน้าลงไปสามสิบ
หนักอ่ะวันนี้ก็เลยแบบใส่มาสักกำ
ค่ะผู้จาต่อผู้จาต่อไปละ
ไทยกูจ้า
พอเป็นอย่างให้หมูครับของอี้มันมันงานม่วนงานงาน
อ่าเต็มที่เลยไอ้หมู
เนาะ ครับ อย่างไปหลวงเวลามันเฮานะมันต้องมีโดยเฉพาะเมืองแป้นี่ขึ้นชื่ออ่า
อืม เจ้าไอ้อย่างห้อง
เรื่องโอ้เรื่องสุราน้ำเหล้า
อ๋อ
นี่ขึ้นชื่อต้องเล่าเมืองแป้
นี่
อ่าเนี่ยกินไปเถอะกินมอกเป็นยุคกินมอกเป็นยา
แห้ง
ลุงแก้วลุงมากินแล้วบ่หันภัยตาย
เออ
รัฐบาลผลิตลิขสิทธิ์ประเทศไทยเขาตึงแปลงขายเต็มจ้องเต็มบ้าน
เจ้า
ถึงบ่มีประโยชน์กับคนดื่มคนกินเงินภาษีแผ่นดินกับเงินขี้ยาขี้เหล้าทั้งนั้น
ดู ไอ้อย่างห้องเนี่ยไอ้วัดมึง
ไปพองบประมาณพัฒนาชาติ
ไอ้อย่างห้อง
งบประมาณแผ่นดินอันดับหนึ่งคือภาษีเหล้าภาษีเบียร์และภาษีบุหรี่
มึงว่าขี้เหล้าอย่างมึงนี่เป็นขี้เหล้าสร้างชาติอีกเหรอ
แน่นอน
อันละ
เอาเถอะพี่น้องมาแป้มากินเหล้าแหละปะท่อ
แปลงอย่าง เออ
ภาษีบ่มีพัฒนาโมโหกอ
อ้าวมันแปลงอย่างห้องอ๋อ
ภาษีเบียร์ภาษีขี้ยาขี้เหล้าทั้งนั้นแปลง
เออเปิ้นเอามาแปลงอะไรอย่าง
แปลงแผ่วห้องเฮียนสร้างแผ่วห้องบ้านหน่วยราชการแปลงแผ่วอบต
อ๋อ แม่นมดเนาะ
แม่นมดโตรัฐมนตรีเก้าอี้นายกรถทางปืนโคก เอฟ สิบหกปืนพา
เออ
ถ้าเฮาบักกินเบียร์บักกินเหล้าเขาเอาภาษีไหนมาแปลงแผ่วหกยาไว้รักษาคนเฒ่า
อืม เออ
คนลวกก็กินหมู่คน
แม่น เออมึงไปจี้ไปตั้งไอ้หมูกะถ้าจี้ไปตั้งไอ้หมูนี่เขี้ยวหน้ามึงหนีแน่เอา เออเนี่ยเจ๋งเสาวะตัวไปรับเสาอย่างห้านั้นมานั่งหน้าเด็ด
คนลวกก็กิน คนบ่เออคน
มึงจะไป
ไอ้อย่างก็บอกผมได้ยินอยู่อ่ะอีพ่อว่า
พ่อบ่าอยู่
อีพ่อซอแตนผมอ่ะ คนลวกก็กิน
เออ
คนเง่าก็กิน ป้อสู่ยังกินถอกห้าวถอกห้าว
เออ พ่อเจ้าเป็นคนดี
เอาไหมนะ